ที่ใกล้ประตูทางออกวัดพระเชตวันซึ่งไม่ห่างกันนัก กับที่จอดรถข้างวัดพม่าในปัจจุบัน มีบ่อน้ำแห่งหนึ่งที่กล่าวกันว่าเป็นที่ซึ่งแผ่นดินสูบพระเทวทัต เมื่อบั้นปลายชีวิตเมื่อครั้งเดินทางมาเพื่อจะเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ สระน้ำพระเทวทัตแห่งนี้พวกฮินดูแถวนี้ถือว่าเป็นสระศักดิ์สิทธิ์มีขุมทรัพย์อยู่ข้างใต้ ทุกปีในเดือนมิถุนายนเขาจะมาอาบน้ำที่สระนี้ มีการเลี้ยงพราหมณ์และทำอามิสบูชาด้วยดอกไม้ตามพิธีพราหมณ์ ด้านตะวันออกเฉียงใต้จากวัดศรีลังกา จะเป็นบ่อน้ำที่มีมาแต่โบราณ กล่าวกันว่า นั่นคืออนุสรณ์ของนางจิญจมาณวิกา ที่ถูกแผ่นดินสูบในครั้งที่สร้างบาปกล่าวตู่พระบรมศาสดา จนแผ่นดินไม่อาจรับไว้ได้ต้องแยกออกส่งให้นางจิญจมาณวิกาไปสู่อเวจีตามกำลังบาปที่สร้างไว้ ไม่ไกลกันนัก มีบ่อน้ำโบราณอีกบ่อหนึ่งที่เชื่อกันว่า เป็นที่ซึ่งธรณีสูบนันทมาณพหลังจากทำร้ายภิกษุณีอุบลวัณณาเถรี